สวัสดีค่ะ กินข้าวกับย่านะคะ วันนี้ไม่มีอะไรเยอะนะคะทุกคน ย่าก็ตำถั่วนะคะ นี่นะคะ อันนี้ของย่า อันนี้ของหมวยนะคะ มีไข่ต้มนะคะ สองคน ก็ไม่ต้องเรื่องเยอะเรื่องมากอะไรค่ะทุกคน กินข้าวด้วยกันนะคะ ดูน้องเพนไปด้วย ดูคุณอาพรไปด้วย ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ ทุกคนก็เหนื่อยทุกคนนะคะ ย่าเองก็เหนื่อย แต่ก็ อย่าไปคิดเยอะกับการที่เรามาทำ YouTube ตรงนี้นะคะ เอาว่าเรามาได้ทักทายเพื่อนๆ ได้มาพูดคุยกันสนุกสนานเนาะ ก็จะได้คลายเครียดไป อยู่คนเดียวบางทีมีเรื่องยุ่งยากใจก็เหงาเหงาเศร้าจะเป็นโรคซึมเศร้าเอา ตำถั่วของย่านะ ลูกอีสานกินไม่ได้นะคะ เขาบอกว่าเปรี้ยว คนอีสานเขากินกันไม่ค่อยเปรี้ยวใช่ไหมคะ ส้มตำเขาส่วนใหญ่ก็จะเป็นเค็มเนาะ เผ็ดเค็ม แต่ของย่าเนี่ยต้องเผ็ดเปรี้ยวเค็ม ตัดน้ำตาลนิดหน่อย แต่ไม่ถึงกับหวานค่ะ ย่าก็จะรู้จักคนอีสานหลายคนเนาะ แล้วก็ไปกินอาหารที่เขาชิมอาหารที่เขาทำเนาะ ของเขาก็จะไม่เปรี้ยวนะคะ ส้มตำเขาส่วนใหญ่ก็ หลายๆคนน่ะ กินจะไม่ค่อยเปรี้ยว แต่คำว่าส้มตำของย่าก็คือ เผ็ด เปรี้ยว เค็ม พอดีมาทำคลิปนะคะ ปกติก็จะไม่ปิดเสียงเนาะ ดูใครก็ไม่ปิดเนาะ แต่นี่ก็ปิดนิดนึง ย่าจะทำคลิปสักไม่กี่นาทีแล้วนะคะ นี่ได้4 นาทีแล้วใช่ไหม ไม่ใช่อะไรนะคะ วันนี้ไม่ได้ทำคลิปอะไรส่งนายเลย เอาสักหน่อยนึง เดี๋ยวขึ้นไลฟ์สดแล้ว เดี๋ยวค่อยมาทำคลิปลงเนาะ ตอนนี้ก็ขอกินก่อนนะคะทุกคนส้มตำของย่าแล้วเนี่ย ดูสีสัน ย่าก็จะเป็นคนกินเผ็ดค่ะทุกคน ถ้าไม่เผ็ดก็กินไม่ได้เนาะ บางคนก็บอกอะไรนะ อร่อยปาก อร่อยปากลำบากท้องไส้ปั่นป่วนไปหมด วันนี้มันร้อนมากมายนะคะทุกคน ร้อนจริงๆ กี่นาทีแล้วเนี่ย ทุกคน ใครท้อแท้ ใครเหนื่อย ใคร ท้อแท้ก็ ให้ดูอย่างตัวอย่างอย่างย่านะคะ เป็นหนึ่งคนนะคะ ที่ เหนื่อยค่ะ ทำงานหนักพอสมควร แต่ก็สู้ทุกปัญหาค่ะ ไม่เคยสนใจว่า มันจะยังไงนะคะ ขอแค่ว่า เราได้สู้แล้ว ส่วนมันจะ ผ่านไม่ผ่านจะแพ้จะชนะนะอีกเรื่องหนึ่ง แต่เราต้องสู้ค่ะ อย่ายอมแพ้ อย่าอ่อนแอให้กับ อารมณ์ตัวเองนะคะ เห็นมีเพื่อนคนหนึ่งกำลังท้อแท้เนาะ อยากเลิกทำ ย่าก็บอก อย่าเลิกเลย ย่าดูแล้วเห็นแล้วทุกคนน่ะ สุขสบายดีกว่าย่าเยอะแยะเลยค่ะ แต่ หรือไม่เคยเจอปัญหาเยอะๆอย่างย่า ย่าในปัญหาร้อยแปดพันประการค่ะ รอบด้าน แต่ไม่เคยแคร์แย่แต่อะไร สู้อย่างเดียวค่ะ พูดไปกินไปข้าวหมดจานแล้วค่ะทุกคน โอเคนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่จะ มาช่วยดูช่วย เป็นกำลังใจให้นะคะ บางคนอาจจะทนไม่ไหวก็ เปิดทิ้งไว้แล้วไปไหนก็ได้นะคะ <laughs> ให้มันจบคลิปก็ได้ <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ